อยู่บ้านดีๆไม่ชอบอยู่ดีก็ออกมานอนข้างนอกซะงั้น มันน่าจะเป็นเพราะว่าอากาศช่วงนี้กำลังเย็นเลยอยากจะลองเปลี่ยนที่นอนบ้างก็เลยมาแคมปิ้งกันที่เขาอีโต้จังหวัดปราจีนนะทุกคนก็คืออยู่ใกล้บ้านมากรองจากเขาใหญ่นะ ที่นี่ไม่มีสัตว์รบกวนเหมือนเขาใหญ่นะทุกคนเขาใหญ่จะมีลิงมีกวางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมต้องระแวงเวลากินแต่ที่นี่คือไม่มีเลย และเสียค่าเข้าคนละ ยี่สิบ บาท ค่ารถยนต์ สี่สิบ บาทนะทุกคน แล้วใครที่จะใช้ไฟนะเสียแค่ ห้าสิบ บาทนะ เขาจะเปิดไฟตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง สิบโมงเช้า คือวันที่เราไปทุกคนมีแค่สามเต็นท์ตอนแรกนึกว่าจะได้เหมาลานกัน และที่นี่เขามีกิจกรรมพายเรือให้เล่นด้วยนะทุกคน แล้วก็มีจุดชมวิวต่างๆ ให้ทุกคนขับรถขึ้นไปดูบนเขาได้อีกนะ แล้วคือช่วงนี้อากาศกำลังเย็นคือบรรยากาศดีมากทุกคน ห้องน้ำมีครบที่ล้างถ้วยล้างจานคือมีหมดร้านค้ามีให้นะทุกคนอ๋อแล้วที่นี่เขามีน้ำตกด้วยนะทุกคนตอนแรกไม่คิดว่าน้ำตกจะยังมีอยู่แต่คือมีนะเป็นน้ำตกแบบเล็กๆนะทุกคน คะแนนก็คือให้เก้าเต็มสิบไปเลยนะทุกคนใครจะมาก็มากันได้เลยนะ